สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเริ่มกันที่การเงินก่อนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะในท่านที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยพี่เห็นว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เอ่อจะมีค่าใช้จ่ายที่บานปลายมากกว่าที่คิดเอาไว้คือท่านที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับค่าฟิตเนสหรือเอ่อเครื่องสำอางหรืออะไรกันแล้วแต่ที่เป็นเรื่องของจุกจิกในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเอ่อการ entertain ตัวเองหรืออะไรประมาณนี้มันขึ้นว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้ อาจจะเกินมีเกินจริงขึ้นมาซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า plan เงินไว้เท่าไหร่ก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะก็จะได้ไม่ตึงมากแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนในราศีกรกฎเนี่ย ถามว่าเราจะหาเงินจากทางใดได้บ้างเนี่ยในหน้าไพ่ให้ดูให้ดูว่าแต่ก่อนเนี้ยสนใจเรื่องอะไรหรือเคยเรียนอะไรมา ของที่เคยเรียนของที่สนใจมาทำการตลาดดีๆก็ make money ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงาน ในเรื่องการงานนะคะท่านที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยในท่านที่เป็นพนักงานจะเห็นถึงตรงที่ว่างานช่วงนี้เนี่ยจากหน้าไพ่ที่พี่ดูจะเห็นถึงว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาในพื้นที่ที่ทำงานคือเรียกง่ายๆมันก็อาจจะมีปัญหาอยู่สักระยะเวลาหนึ่งนะคะโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารจะเป็นปัญหา ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆถ้ายาวนานสุดยังไงก็ไม่ถึงปีปัญหานี้ก็จะค่อยๆจางลงนะคะแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย ในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าคนราศีกรกฎเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดไว้นะคะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยอาจจะพูดจาอะไรผิดพลาดที่ทำให้การงานเรามีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ ทีนี้ในท่านที่เป็นเจ้าของกิจการในท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าเกิดว่าในตอนนี้เนี่ยถามว่าสินค้ายังพอไปได้ไหมไปได้แต่ต้องเอากำไรน้อยมากๆนะคะเอากำไรน้อยๆเรียกง่ายๆว่าเซลล์หน่อยนะคะก็จะทำให้ไปได้ต่อ ทีนี้ถามว่ามีช่วงตึงไหมมีค่ะช่วงประมาณสักวันที่สิบกว่าแต่ถ้าเกิดเร็วหน่อยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่แปดเลย เริ่มตั้งแต่วันที่แปดไปหยุดนิ่งอยู่ ประมาณสักถึงกลางเดือนพอหลังวันที่สิบหกแล้วก็เริ่มมีกระแสพัดเข้ามาอีกนะคะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยท่านที่อยู่ในราศีกรกฎถ้าเกิดทำค้าขายเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ ทำเป็นในลักษณะให้เห็นว่าของเราดีของเราสวยเขาคลิกดูไปเรื่อยๆดูแล้วเพลินตาดูแล้วอยากซื้ออะไรประมาณนั้น ต้องทำแบบนั้นนะคะก็จะทำให้แบบมีโอกาสที่จะขายสินค้าได้นะคะทีนี้ถามว่ารายรับเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการพี่ต้องถือเลยว่ามันแค่พอหมุนให้ไม่ขาดทุนคือถือว่าการเงินไม่เยอะอะรายจ่าย รายจ่ายเยอะกว่าการเงินรายรับเนี่ยไม่ค่อยเยอะแต่ก็ยังถือว่ามันพอผ่านไปได้แต่มันจะตึงเยอะช่วงกลางเดือนอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่ากลางเดือนเนี่ยตึงเยอะมากนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามา เรื่องของความรักนะคะในคนโสดนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยด้วยทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่นทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ่อเขาเรียกไงดีล่ะเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเราเองยัง ยังสวยยังสาวหรือยังหนุ่มยังหล่อมีคนเข้ามาคุยถึงแม้เราจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็แล้วแต่แต่เราก็สดชื่นว่าแบบเออมีคนมาสนใจเรามีคนมาจีบเรานะมันก็ทำให้กระดีกระดาเอาพี่ว่าง่ายๆทำให้รู้สึกแบบสดชื่นนิดหน่อยชอบหรือไม่ชอบเขาอีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยสุดเรามีความรู้สึกแบบเหมือนเราภูมิใจในตัวเองนิดนึงอะว่าเออมีคนมาชอบเรานะ แต่ถ้าเกิดในคนโสดไม่มีคนมาจีบเลยมันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่จะต้องดูแลตัวเองต้องแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่งตัวแบบเดิมจะไม่มีคนมาจีบ คือบางคนจะแต่งตัวสบายๆใช่ไหมไพ่ขึ้นบอกว่าแต่งตัวแต่งหน้าเพิ่มนิดนึงให้ดูว่าสวยเพิ่มขึ้นหน่อยมันก็จะเป็นที่ดึงดูดอาจจะไม่ต้องแบบจัดเต็มอะไรมากมายเพียงแต่ว่าก็ต้องดูให้มันมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะช่วงเวลานี้เนี่ย เอ่อต้องถือว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปได้ต่อหรือว่าจะเลิกกันหรือว่าจะทะเลาะกันอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมีการกันเรื่องการเงินมาตลอดณช่วงนี้เราก็จะเป็นแค่ห่วงกังวลเฉยๆถ้าเกิดมีการกันการเงินไว้แล้วนะเราก็จะเป็นแค่ความห่วงกังวลเฉยๆว่าเออรายได้จะมีมาเท่าเดิมหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เครียดกังวลนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยวางแผนการเงินไว้ก่อนเลยในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเริ่มจับตาดูว่าคู่ใช้จ่ายอย่างไรเขามองเราเรามองเขาก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจกันได้นะคะด้วยด้วยเหตุแบบนี้ได้เหมือนกันดังนั้นก็อาจจะกล่าวสรุปได้ว่าถ้าการเงินดีความรักก็ดีนะคะกล่าวสรุปได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ ในคนที่ อยากทราบเรื่องสุขภาพเนี่ยในเรื่องสุขภาพสำหรับท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะดูเหมือนกับว่าโดยหลักๆแล้วร่างกายของท่านที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ย หน้าไพ่จะพูดถึงตรงที่ว่าดูว่ามีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนมีความผันผวนเกิดขึ้นในท่านหญิงนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนมีเรื่องความผันผวนดังนั้นต้องหันหมั่นหมั่นสังเกตแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็เขาเรียกไงเหมือนสังเกตตัวเอง คือเลือกอาหารทานสังเกตตัวเอง มันก็จะทำให้แบบ สุขภาพนั้นน่ะก็สามารถดีขึ้นได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดถามแบบเจาะจงว่าเออมีอะไรต้องระมัดระวัง ถ้าเรื่องที่จะระมัดระวังก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวอาการเจ็บคอ แล้วก็เกี่ยวกับ ในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าการบาดเจ็บเนื่องจากการออกกำลังกายประเภทนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะแล้วก็ครบทุกหัวข้อแล้วนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดชอบคลิปการดูดวงแบบนี้นะคะก็กดกันเข้ามาได้นะคะกดฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกระติ๊บน้อย trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ